บทที่ 6083 ในเวลานี้สตีฟค่อนข้างใจร้อนเล็กน้อยและตั้งตารออย่างไม่อดทนกับการเปิดเผยข่าวของประเทศจีนสู่สาธารณชนเรื่องการกลับมาของหอคอยสมบัติสี่ทิศ เขาต้องการดูว่าพ่อชราของเขาที่ถือว่าหอคอยสมบัติสี่ทิศเป็นที่รักของเขาจะเป็นอะไรมากหรือไม่ เมื่อได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้ แม้ว่าเขาจะเขินอายที่จะพูดคำพูดแบบนั้น แต่ความปรารถนาสูงสุดของเขาตอนนี้คือการหวังว่าพ่อชราของเขาจะเป็นอัมพาตหรือตายเพราะถูกโจมตีครั้งใหญ่ ด้วยวิธีนี้เขาสามารถกลายเป็นผู้ถือหางเสือเรือของตระกูลรอธไชลด์ทั้งหมดได้ทันที จากนี้ไปจะไม่มีใครในตระกูลรอธไชลด์ที่สามารถท้าทายสถานะและความสง่างามของเขาได้ เมื่อเขาเต็มไปด้วยความคาดหวังเขาไม่รู้ว่าเย่เฉินซึ่งยิ้มอยู่ตรงหน้าเขากำลังวางแผนต่อต้านเขาอยู่ในใจ ในขณะนี้เฉินจือมินได้ขับเฮลิคอปเตอร์ที่บรรทุกร่างของจงหยงโปกลับไปที่สนามบินเฮลิคอปเตอร์ของบริษัทอันเจียเจเนอรัลเอวิเอชั่นแล้ว แฮงค์อดีตสายลับชั้นนำได้แอบเข้าไปในห้องควบคุมของโรงพยาบาลแมนฮัตตันอย่างเงียบๆเช่นกัน หลังจากที่เฉินจือมินเอาเครื่องลงจอด เขาก็ขอให้เจ้าหน้าที่ลากเฮลิคอปเตอร์เข้าไปในโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ จากนั้นจึงสั่งเจ้าหน้าที่ออกไป แล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาและแจ้งลูกเรือที่รอเขาอยู่ที่สนามบิน JFK และขอให้พวกเขาสมัครขอเอาเครื่องขึ้นโดยตรง หัวหน้าลูกเรือสับสนเล็กน้อยและถามด้วยความเคารพ คุณเฉินคุณจะไม่ขึ้นเครื่องบินด้วยเหรอครับ เฉินจือมินพูดว่า ในตอนนี้ฉันมีสิ่งที่ต้องทำดังนั้นฉันจะไม่ขึ้นเครื่องคุณต้องบินไปจีนก่อน ภรรยาของฉันอยู่ที่นั่นเธอจะติดต่อคุณเมื่อคุณไปถึงคุณก็แค่พาเธอกลับมา เมื่อหัวหน้าลูกเรือได้ยินดังนั้นก็คิดว่าเฉินจือมินได้จัดเครื่องบินไปรับภรรยาที่จีนเฉยๆจึงสมควรที่เขาจะปล่อยให้ลูกเรือไปจีนด้วยตัวเองเพราะเขามีเรื่องต้องทำ ความสงสัยในใจของเขาก็หายไปและเขาก็พูดด้วยความเคารพ โอเคคุณเฉินเราจะสมัครเส้นทางบินที่หอคอยตอนนี้ และเข้าคิวเพื่อเอาเครื่องขึ้นไปถึงแล้วเราจะติดต่อกลับมาอีกที ตกลง เฉินจือมินตอบแล้ววางสายไป ในเวลานี้แฮงค์ทำลายระบบจัดเก็บข้อมูลกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลทั้งหมดอย่างชำนาญ ทำให้วิดีโอวงจรปิดทั้งหมดหายไปและไม่สามารถกู้คืนได้ เขาไม่ได้กลับไปที่วอร์ด แต่ตรงไปที่ชั้นบนสุดของโรงพยาบาลโดยตรง เพื่อทำความสะอาดคราบเลือดและเนื้อเยื่อบางส่วนที่อยู่ที่พื้นด้านบน หลังจากทำทั้งหมดนี้แล้วเขาก็โทรหาฮาวเวิร์ด รอธไชลด์และประโยคแรกของเขาคือ ท่านครับผมขอโทษปีเตอร์โจหนีไปแล้ว เมื่อฮาวเวิร์ดได้ยินสิ่งนี้เขาก็โกรธมากและโพล่งออกมาว่า บัดซบเอ้ย มันไปไหนแล้วฉันขอให้แกจับตาดูเขาในโรงพยาบาลแมนฮัตตันไม่ใช่หรือไง แฮงค์อธิบายว่าเขาถูกเฉินจือมินลูกเขยตระกูลอันพาตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วครับ เฉินจือมินหรือฮาวเวิร์ดถามด้วยความโกรธ อะไรนะตระกูลอันมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยเหรอ แฮงค์กล่าวว่า ผมยังไม่สามารถยืนยันเรื่องนี้ได้ครับท่าน แต่จริงๆ แล้วเป็นเฉินจือมินจริงๆ ที่มารับเขาขึ้นเครื่อง และเฮลิคอปเตอร์ที่เขาใช้ก็ได้รับการจดทะเบียนภายใต้ชื่อบริษัทการบินทั่วไปของอันเจียเองด้วยครับ ไอ้สารเลวเอ้ย ฮาวเวิร์ดกัดฟันแล้วพูดว่า ตระกูลอันพยายามจะต่อสู้กับฉันหรือเปล่า แฮงค์กล่าวว่า เท่าที่ผมทราบท่านสมาชิกโดยตรงของตระกูลอันได้ไปจีนนานแล้ว และพวกเขายังไม่ได้กลับมาที่สหรัฐอเมริกาอีกเลย และเฉินจือมินเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดที่นี่ในสหรัฐ ผมคิดว่าตระกูลอันไม่ควรเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ฮาวเวิร์ดพูดด้วยความโกรธ ฉันต้องจัดการเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด และเฉินจือมินคนนั้นจงค้นหาที่อยู่ของเขาให้ฉันทันที และค้นหาว่าเฮลิคอปเตอร์ของเขาบินไปที่ไหน แฮงค์พูดทันที ครับท่านผมจะติดตามที่อยู่ของเขา ผมเดาว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะกลับไปที่บริษัทการบินทั่วไปของอันเจียกรุ๊ปก่อน และผมจะพาคนไปที่นั่นเพื่อตรวจสอบเดี๋ยวนี้ ดี ฮาวเวิร์ดกัดฟันแล้วพูดว่า หากมีหลักฐานว่าตระกูลอันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ฉันจะต้องขอให้พวกเขาอธิบายให้ฉันฟัง บทที่ 6084 แฮงค์ตอบตกลงทันทีและหลังจากวางสายเขาก็รีบระดมเฮลิคอปเตอร์หลายลำเพื่อเตรียมพร้อมและมุ่งหน้าไปยังบริษัทการบินทั่วไปของอันเจีย ขณะนี้โรงเก็บเฮลิคอปเตอร์แห่งหนึ่งของบริษัท General Aviation หลังจากที่เฉินจือมินเห็นในซอฟต์แวร์การบิน ว่าเครื่องบินเจ็ตธุรกิจที่เขาสั่งไว้บินขึ้นอย่างราบรื่นและเริ่มบินไปยังจีน เขาก็ดึงท่อจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อเติมน้ำมันเบนซินสำหรับเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กออกจากด้านข้างของโรงเก็บเครื่องบิน หลังจากดึงท่อจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงไปที่ด้านข้างของเฮลิคอปเตอร์ เขาก็เปิดประตูห้องโดยสารและลากท่อจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปในห้องนักบินของเฮลิคอปเตอร์โดยตรง เมื่อเฉินจือมินเข้าไปในห้องโดยสาร เขาก็วางท่อจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงไว้ก่อน จากนั้นเขาก็ยกร่างของจงหยงโปขึ้นและให้เขานั่งบนที่นั่ง จากนั้นเขาก็หยิบหัวของจงหยงโปขึ้นมาวางไว้บนคอที่ขาดของเขาอีกครั้ง จากนั้นเขาก็หยิบไฟแช็กดันฮิลอันประณีตออกมาจากกระเป๋าของเขา ถือไฟแช็กไว้ในมือข้างหนึ่งและอีกมือหนึ่งก็ถือหัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงไว้เขายังคงนิ่งเฉย ราวกับกำลังรออะไรบางอย่าง 10 นาทีต่อมาเสียงคำรามของเฮลิคอปเตอร์ก็ดังไปทั่ว เมื่อเฉินจือมินได้ยินเสียงเขาก็กำสวิตช์ท่อจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงทันทีน้ำมันเบนซินสำหรับการบินจำนวนมากก็เทลงในห้องโดยสารในทันที ทำให้ภายในห้องโดยสารรวมถึงตัวของเฉินจือมินและศพของจงหยงโปเปียกโชก ในเวลานี้ประตูโรงเก็บเครื่องบินถูกผลักให้เปิดจากด้านนอก แฮงค์นำผู้คนรีบเข้าไปเล็งปืนไปที่ห้องโดยสารของเฮลิคอปเตอร์ แล้วตะโกน เฉินจือมิน ปีเตอร์โจว ฉันเจอคุณแล้วยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ จากนั้นค่อยๆก้าวลงมา ไม่งั้นฉันจะยิง เฉินจือมินเปิดประตูห้องโดยสาร เมื่อมีช่องว่างน้ำมันเบนซินจำนวนมากก็ไหลลงไปที่ช่องว่างนั้นลงสู่พื้นโดยตรง ทันทีหลังจากนั้นเฉินจือมินก็ตะโกนด้วยท่าทางเยาะเย้ย ถ้าแกมีความกล้าก็ยิงเลยสิยิงเลย นี่คือน้ำมันเบนซินสำหรับการบินทั้งหมด ยิงเลย แล้วมาย่างสดด้วยกัน555 ทันใดนั้นแฮงค์และผู้คนรอบตัวเขาก็ตระหนักได้ว่าของเหลวที่ไหลออกจากห้องโดยสารนั้นเป็นน้ำมันเบนซินสำหรับการบินที่ไวไฟและระเบิดได้ทันที การแสดงออกของทุกคนเปลี่ยนไปอย่างมากและพวกเขาก็ค่อยๆถอยกลับไป2-3 ก้าวทันใด แฮงค์ตะโกนเสียงดัง เชิญจือมินคุณเป็นลูกเขยของตระกูลอันและสถานะของคุณก็ถือว่าสูงส่ง มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่คุณจะฆ่าตัวตาย เพียงเพราะพ่อค้าของโบราณใช่ไหม เฉินจือมินพูดอย่างเหยียดหยาม อันเจียหรือ คุณคิดว่าฉันทำงานหนักเพื่ออันเจียงั้นหรือ ไม่ใช่เลย แฮงค์ทำตามบทที่เย่เฉินมอบหมายให้เขาและถามด้วยความประหลาดใจ คุณเป็นลูกเขยของตระกูลอัน หากคุณไม่ได้ทำงานหนักเพื่อตระกูลอัน แล้วคุณจะทำงานให้ใครได้อีก เฉินจือมินพูดอย่างดูถูก สุนัขรับใช้อย่างคุณติดตามฮาวเวิร์ด รอธไชลด์และดูเหมือนจะไม่รู้ความลับสำคัญใดๆเลยสินะ กลับไปถามเจ้าของสุนัขของคุณซิว่าเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงบ้างไหม กอบกู้หมิงต่อต้านชิงงั้นหรือ แฮงค์ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน และถามด้วยความประหลาดใจ แล้วองค์กรนี้ไปกอบกู้อะไร เฉินจือมินยิ้มเยาะและพูดว่า แกไม่รู้แต่เจ้าของสุนัขของแกน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้ ไปถามเขาสิ ฉันจะพาปีเตอร์โจกลับไปหาผู้กล้าของเราก่อน หลังจากนั้นเฉินจือมินก็กดไฟแช็กดันฮิล ในมือของเขาเขาถูนิ้วของเขาเบาๆและเปลวไฟก็พุ่งออกมาจากไฟแช็ก นี่เป็นคำสั่งสุดท้ายของเย่เฉินที่ส่งถึงเขา ซึ่งก็คือให้เขาจุดไฟเผาตัวเองและเผาร่างของจงหยงโปที่คอขาด เหตุผลที่เย่เฉินออกคำสั่งนี้เพราะเขาไม่ต้องการทิ้งศพของเฉินจือมินและจงหยงโปให้กับอูเฟยเยี่ยน ด้วยการฝึกฝนและทักษะของอูเฟยเยี่ยน เย่เฉินกังวลว่าเธอจะสามารถค้นหาเบาะแสบางอย่างจากร่างทั้งสองได้ บทที่ 6085 โดยเฉพาะอย่างยิ่งเฉินจือมินเขาใช้พลังงานจิตเพื่อสะกดจิตอีกฝ่าย หากอูเฟยเยี่ยนได้สัมผัสกับศพเธออาจจะมองเห็นบางอย่างได้ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือทำลายศพและกำจัดร่องรอยโดยตรง ขณะที่เปลวไฟพุ่งออกมาจากไฟแช็ก ไอระเหยของน้ำมันในห้องโดยสารทั้งหมดก็ถูกจุดติดไฟโดยสมบูรณ์ในทันที ตูม เมื่อมีเสียงดังระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว เปลวไฟก็พุ่งออกมาจากประตูห้องโดยสาร ทำให้ไฟไหลลงสู่เชื้อเพลิงที่พื้นทันที แฮงค์และคนรอบตัวเขาตกใจมากและรีบหนีตายออกจากโรงเก็บเครื่องบิน ภายในไม่กี่วินาทีโรงเก็บเครื่องบินทั้งหมดก็ถูกกลืนหายไปในทะเลเพลิงโดยตรง ระบบดับเพลิงของโรงเก็บเครื่องบินทำงานทันที แต่ไม่มีผลใดๆต่อไฟที่รุนแรงเช่นนี้ อุณหภูมิที่สูงถึงหลายพันองศาทำให้ร่างกายของเฉินจือมินและจงหยงโปถูกเพลิงเผาไหม้ละเอียดกลายเป็นผงคาร์บอนโดยตรง แฮงค์ซึ่งซ่อนตัวอยู่นอกโรงเก็บเครื่องบิน เห็นสิ่งนี้จึงรีบถอยออกไปพร้อมกับโทรหาฮาวเวิร์ดอย่างรวดเร็ว ทันทีที่ฮาวเวิร์ดรับโทรศัพท์เขาก็ถามอย่างเย็นชา แกไปเจอเฉินจือมินคนนั้นไหม แฮงค์พูดอย่างตะกุกตะกัก ถ้าท่านครับพบเฉินจือมินแล้ว แต่ว่า ฮาวเวิร์ดถามอย่างไม่อดทน แต่หาพ่องมึงเหรอ ฉันบอกแกแล้วนะหากเกิดมีอะไรผิดพลาดในเรื่องนี้อีก ฉันจะไม่ให้อภัยแกเด็ดขาด แฮงค์พูดติดอ่างอย่างยากลำบากว่า แต่ว่าผู้ชายคนนี้จุดไฟเผาตัวเองก่อนที่เราจะจับเขาได้นั่นสิครับ จุดไฟอะไร ฮาวเวิร์ดถามด้วยความประหลาดใจ นายหมายถึงอะไร แฮงค์อธิบายว่า เหมือนคนโรคจิตเขาลากสายเติมเชื้อเพลิงเทลงทั่วในห้องโดยสาร และจุดไฟเผาเฮลิคอปเตอร์ทั้งหมดและโรงเก็บเครื่องบินทั้งหมดด้วย นอกจากนี้ผมยังเห็นมีร่างหนึ่งในห้องโดยสาร อาจเป็นปีเตอร์โจ ทั้งสองคนถูกไฟเผาตายไปแล้วบางทีอาจถูกเผาจนกลายเป็นผงคาร์บอนไปหมดแล้ว ฮาวเวิร์ดตกตะลึงและถามโดยไม่รู้ตัว นายล้อเล่นใช่ไหม ปีเตอร์โจเป็นแค่พ่อค้าของเก่าโบราณ ส่วนเขาเป็นลูกเขยผู้สง่างามของตระกูลอัน อีกทั้งยังได้รับความเอ็นดูจากอันฉีซานมาก แล้วเขาจะเผาตัวเองตายได้ยังไง ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกัน แฮงค์พูดโดยนึกถึงอะไรบางอย่างได้ และพูดอย่างเร่งรีบ ยังไงก็ตามนายท่านผมได้ยินเฉินจือมินบอกว่าเขาไม่ได้ทำงานให้กับตระกูลอันครับ อะไรของนายอีก ฮาวเวิร์ดรู้สึกเหมือนสมองของเขากำลังจะพังจึงถาม แล้วเขาทำงานให้ใครกัน แฮงค์รีบพูดว่า เขาบอกว่าเป็นองค์กรที่ชื่อองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงว่างั้นครับ ซึ่งผมไม่เคยได้ยินมาก่อนและเขายังบอกอีกว่าเขาจะพาปีเตอร์โจไปพบผู้กล้าหรืออะไรสักอย่างประมาณนั้น และหลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็จุดไฟเผาตัวเอง ฮาวเวิร์ดที่อยู่อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์รู้สึก ราวกับว่าเขาถูกฟ้าผ่าเขาพึมพำว่า กะแก แกพูดว่าอะไรนะองค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงแกแน่ใจหรือว่าได้ยินถูกต้อง แฮงค์กล่าวอย่างรับรองว่าไม่ผิดแน่นอนครับท่านไม่ใช่ผมได้ยินคนเดียวและคนของเราก็อยู่ที่นั่นด้วยพวกเขาสามารถเป็นพยานได้ครับ ได้ยินเช่นนี้กล้ามเนื้อหูรูดของฮาวเวิร์ดเกือบจะกลั้นไม่อยู่และเขาก็โพล่งออกมาว่าไงนะ ยังมีหลายคนได้ยินด้วยงั้นหรือ ใช่ครับ แฮงค์พูด พวกเขาทั้งหมดเป็นคนของผมพวกเขามากับผมเพื่อทำงานที่คุณสั่ง ฮาวเวิร์ดรู้สึกราวกับว่าในวันที่อากาศหนาวจัดจู่ๆก็มีคนเปิดหลังคาบ้านของเขาออก และมีลมหนาวพัดเข้ามาเขาตกใจมากจึงพูดอย่างรวดเร็ว เร็วเข้าพาทุกคนกลับมาอย่าทิ้งใครไว้ นอกจากนี้พวกเขาต้องทำลายโทรศัพท์มือถือของพวกเขาทั้งหมด และห้ามพวกเขาติดต่อกับใครทั้งนั้น